มีหนึ่งพันบาทได้บอบบ๊อบคนใคมันบ๊อบบ๊เธอเลย้อกัวทังเงียบบ่กหลายคนหลายแบบก็แนวเดิมก็จโยกหลายคนหลายคนคิดได้สอยกันเนาะเป็นงไงเน่ถามนี่ เราดมาแสแล้วค่สาน้องสีไ้อ๋อลายิ้นบากก็ได้เก้าหมื่นไปละเก้าหมื่นแล้วน้อยคนข้างในเป็นลายรเนาะตวไว้อยู่เลนบติจำเินไหมรรมดาได้เลาไปน้ำเล่นเาไปนีแล้วได้เนีนะ มีุ่งดำยังไ่ได้ไปค่อยเล้กินบงคับังบหากัรอาสะดหาดอกแม่เนอะเนาะเอาดงก็ได้จะได้กไมีแบอ้ดูดี่แหะจะได้เอาดเนอะาจับประเด็กไปดูจับมกันเอาน่าจะจับให้เ่าเด็กโดนเห็เขากินนะอนชื่นเล้วอันนี้จะเป็นทั้ง ซื้อเจ้าอ่ะละซื้อเตียงซื้อผอเตียงอาฟังใจอ่าเป็นได้สมโตปออมาซอยใา่น้ำสีใซด์จำแบบง่ายๆได้นะง่ายด้วยราเอาค่ายๆกันก็ผอเตียงเด้อเอออ่าจะได้ดังๆก็ผอเตียงแน่เด่ออ่าเฮ้ยดังก็เสียงเลยพี่น้องเลยเสียงหนึ่งรวยเนาะเออข่าวจามว่บ้านยินดีด้ยเออขอบคุณในลายด้วทั้งผอเตียงเนาะโอ้โดี มีน้ำใจอันเป็นกุศลเด้อพอเด้อเนาะที่เดินรานน้อยเล้วที่ไปพาตัดมันฝากเงินมาส่งตรมันเป็นทนบาทเนาะแล้วพอให้พอแล้ครอบครัวยังดีดีมีเองเด้อพอเด้ินไปได้บุญได้กุศลเนลายคนเก็บจะได้งไข่จะมีพอปรับนาจร่งได้พอได้ทุกคมมากๆปรับธนาทุกสิ่งทุกประการเด้อพอเดินนะครับไปไดเงินหมื่นบางคืนไปไดเงินแสน แบนมา,หานให้เด็กๆนช่ให้มา่านมาให้ามาเียดอะไรเดียดอย่างไรอย่างนี้มาใกล้เรออือวนเป็ด <ๆ S 1> ูกินกันงานอะลรกัพโอาเจริญเจริญนู่นนี่นารีกงานตรอดปเดิอรดไปเด้ าไปนี่หันไดี่ปพี่น้องเลยอ้าวพี่น้องกราบสบายดีละสวัสดีรอบนึงเอพี่น้องเ้อพบ,บเจอกันกัปตนกันี่ล่ะยูร็บานเนาะผู้ดีมาี่ยทั้งกุกสาวกันเนาะร้านสาวกสาวด้วลูกสาวบ่ใช<ว>้เห็นนี้ขึ้นนี้แล้วฮะขึ้นนี่แล้วขึ้นนี้นนนบ่คุคุณุเนาะผู้ดียู่ทั้งระต้นกต À, đây ma à, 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 ừ. à, con nhôm này, xứng công danh mà coi này, mà quân nhôm, hà, มาถามไอ้คนซื้อของแม่เมื่อกี้เราสิภาคกันไปเพื่อนกามบอสั่งเอ้าไในตะวันนั่นเงี้แล้วเ่รเราว่าเรียกสั่งคุณไม่เก็บใส่เฮ้ยเราบุญไหมตะโกนตบใจได้เนาะเออเดะไปไปพี่น้องกับปู่มาทั้งบวบุญเนาะสบายดีเด้อบวบุญเด้อบวบุญชองบุญเบาวญยาบาเสียงคนหลายแท้ฮะ

ยงนั้นโอี่เาแลว่างั่งว่าแทบบาทนี่ขี่เต่าเาอาสีดํมุ่นวุ่นไาวในจัวหน่อยนึงพี่น้องเลยมาพร้อมกันเนาะอสบายดีสบายดีพัตทุคนนั่นเลยเรอึบ มีครบมีครบมีครบเอาสบายดีเด้อสบายดีทั้งนี้เป็นยังไงเน่ยใช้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 โอ้เอาเอาลองกองอะไรกันน้ำเด้อเอาครบเลยเอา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 เบอร์ฮะโอมีหมักเวีนดนามเป็นยังไงเนาะโอ้อยากได้หมักนามบ่

ใช้บังพอถามในใช้ใช้ใช้นอกเจ้าน่ะน้านอกจะนอกจะใสอยู่พุ่นอยู่ใสอยู่พุ่นน่ะหมดละอยู่พุ่นไปอยู่น้ำยายชนบานเนี่ยฮะไปอยู่น้ำมิตูจะมาป้าได้มิตูเงาแล้วมดแล้วหมดแลสนมุนวุ่นวายนจังหน่อยนึง

เออพอมาน้ำทั้งกิบทั้งข้อานมไน้ต้องเอนนี้เนาะเีาะานไก่น้อถ้าตายมีไก่น้อยได้ไก่น้อยเอ้ันน่นเห็นปลาเป็นปลาเฮ้ย้นี่เ็นตปิดแพทก์แจ้งอยู่เด้เนาะแจ้งอยู่แจ้งอยู่ บายดีเด้ออยางนำเจ้าลงโลก็คนจันทบุรีวะบอสเป็นนี้เลยที่วันที่สองเลยบอสระบบบอลอ์เลยนิดนึงเนาะอ่าตัะโอเคพี่น้องเไยเนาะถามตั้งสาวไปเพื่อนคนก่อนชักหน่อยนึงเป็นยังไงแน่บ้านนี้โอเคอยู่แล้ว่านอนหลายมื้อแล้วกันได้เอ่อไปได้ทางยิราเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนยังให้รอเบิ่งอาการรอเบิ่งอาการ ดีขึ้นแล้วรอว่ดนเพื่นให้ออกเมื่อไหปี้เระมาสองมือะ่าสองมือเัมือเดียวอ้โห้เอาวไวเนาะออกไวมื่ออยู่บ้านอยู่ช่องเขาพนละออยู่ที่กันหลายมือแล้ว ถึงแคคอได้วันเด็กโ้งห้เนอะคนละอันนี้เมื่อเลยพี่น้องเ้ยมวนชื่นเนาะอ่ากูได้คนพีน้องเยบอมาหยามมาหยามนังแาวไปเพิ่นเพื่นวันนี้ก็ได้เต้มือนั่นแหละเนาะยายห้องยายห้องได้เลยเนอะมันแคบ เตะมข่า um right. I mean, you know, so some ึ้นขึ้นราไรยนสองแสนเก้าอนเ้าอันนี้ยังก็สามสองสามนั่เด็เล็กอ่ี้อกอ้นี่ใช้ชื่อเล็กเมุกี้ใจงู้อาเ็นเด็กสามชองกันบ่ออไม่ตู้กันเงาแล้วมาปะนี่ยเฮ้ยบ่ดิวบ่ อ่ามัมาป้าม่ตู้ม่ตู้ก็เงาและหมดแหละนอกจากเงียบเงาเละเนาะตั้งสะท้องครับและเขผาอยู่พุ่นบ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เปลี่ยนกันเผ่าแต่ละคนคือเก่าบ่ด้วยนะ เพราะว่าอเอไดเดี่าอจะอยมาสิละเนาีอะไรเว้มาเนาะมาเยี่ยมเลยีทั้งหมละบัดเมื่ออยู่บ้านอยู่ซองุละสิพ้าทั้งแม่ตีนึงเพื่อนแนนมาเยี่ยมนี่อยู่ไก่พูดพี่น้องไงมีรถมีล่างนี่แหละนะก็ได้ ว่าละมีอะไันตังสิบแเพ็นเข้ามาเนอะกเคเนาะกพุอกเป็นเป็นพวกเป็นย่ยเลยว้าวชาวไปเพิ่นคือลูกนังเนื้อนั่นวะสันอ่านาด้่ย นั่บั้นมันเชื่อสยน่แต่ว่าก็น่ะบต่อาไ้กันเม่แ่คเีย่ก็อมันชืองเ่งไจอกไปเอ้าเนาะไอ้เร่อันบกัคนกนเนไม่โอเคโอเค่เนาไอ้เ่ี่ โอ้หลักวิรถนี่เขากระามเบิงเนาะเป็นอะไรดีขึ้นตัวโบเถึงเด้อเดยนันลื่นไงอ่าเนาะยัได้ช็อตเลืนโอ้โหเมื่อรไ้มะน้อยขาด้ใช้ยังงยูยังไ่ได้เด้เจอนเยนหน่อยก็ได้เนาะโอเคหน่อยบ่อันอันอันวนนี่นี่ชุ่มนี่นี่ก็ย่างบุลนด้บ่เตียงไงนี่ จ่องไปจ่องมาจนนะไยแกะเรได้นี่ออเยก่ะนาน่เห็นบ่อันนี้อันนี้เงลียลืมได้ฮะเลยืม่อยังนะอ่อเงื่อฝากน้องบนึงอ๋อ้องเนเาให้เื่อนอ้โหใช่ขึ้นไล่รถที่พ่อทันเออเอาขึ้นแล้วอ๋อเอาหานเนาะะจันเนาะเจ้าบรจอดเอาน้ำขอยมือข่อยฝาไปทยบ่แนน

วันนทั้งอาจารย์ใหญ่เนาะมาเนาะเออยคนลราจะถานก็ไปไปได้ไหนมาได้ไหนก็จงมาทั้งสองอาจารย์เข้ามาเมื่อวานนี่อ้าวแล้วกับบรรลุเลยทำบอกปฏิบัทำบรรลุเลยปฏิบัติคนสอาเราบอกว่าว่าเออให้บ่ละน่ะไปแล้วกับใจเลิศเราเป็นีแล้วอะปัญญาพูรานนะพูรานทีทั้งลังนี่สิลูกย้ายย้ายไปอยู่

ตุ่ยนอนได้เนาะตุยงอนอยู่ได้เนี่ซือมาเล้มามาทาอนยเนี่เอาเป่ยชิมาแบบนักดันบ้านนีเอามาบัซรจันเนาะเดี๋ยวเขาจะงอกนอปะเตียเออเพิ่อนางเขาเปลี่ยนกันเมื่อวานี้เอองอกรูเนี่นมาแล้วจ้ะาะเปลี่ยนแล้วบอเปลี่ยนแล้วจ้ะ่อยบอยูเป็นว

าินเพลงเบียต่างนักันกบอควย่องอยู่นะเงียบบแบบพูดงี้แบบูเงียบได้เนาะกลังจูนกำลังจูนเนี่ยขาขึ้นเป็นขึ้นมิสซแม่แม่ละ จะเข้าเีนะไปองด้ำน่บอทางเมย์มันท้มากไหมจาเนอะเนาะเนอะเนาะเรามีเรื่องอะไรเนาะกระปัระาาีแรเนาะธรรมดาอืมมาดิวบอยากกินนี้ปิดกล่องชายรดตั้งนี่น่าเห็นบอคยบน่ายูด้นี่ประมาณนี้ บอกได้ยังพิกระเพาะได้บัวนาวะระบายับเียมันมียางเคลือบแต่ว่ากะเอาน้ำเคียงกลางนีนได้มันยาติดข้อแม่งดอกมันกิจยากในเรื่องเรองด่าไม่ากไม่ยากอ่ะเนี๋ยเนาะว่ากระบะกูเบ้อเดาให้นะเออ เออจะต้องซับัน่ยังเหยนอะโอ้โ่อ่่ปอ่เจ้ากะช่างผ่ะน้นเนาอก็่ะป่างแตกตบนงงอยคนเนาะลองดูให้่างน้่างร่างเนาะโอยา

โอคนนีว่ายังเจ้ายังไม่ได้ถามแล้วครัไ่ได้ถามถาบ่กัหูอยู่โบยอยู่ดิเด้แม่ไม่มีูเลยตู้่ใบ่นี่มองเดียวเนยโอ้ยแต่ยังมวนเขาไปรถแบบบุญเนน่าจไก่บ่นนนอนไวบ่ พักีลูกเพิ่นลูกโซนเฉลี่ยไปโดนดิเจ้าอยเสียงจะน่นบ่นึเปียลูกตัวนอนยู่่งเีจะม่อยู่ทั้งผางทั้งย่ไหนแหละจะตื่นให้น้ำกันก็มีอ่านี <Claire> <Elena> ่แหละเนาะไก่ยอะดอกเนาะ Nhanh bỏ thằng mà chỉ nhỏ cả nhỏ đấy. của <laughs> chữ <laughs> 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 ินเาหน้าว่าที่้านเนาะแต่เกาอะไรมันเน้นแต่เก่านะที่ของพี่เรามาปกติี่มาแต่ซื้อมาล้เขากกินเล่นแต่เกาสิเตอเกาชั่วร้าย่เนะมามเปนไงเนาะกินไห้่เขไาใหเขามาเป็นเนี่ยแต่จิ้งไก่เนี่ไเราชื่อัมาแล้วเรบบว่ากินเก่าะบอว่านี่เราบอป้านมือเราหน่ำกบตีมา โมเมนต์มาซื้อมาฝากนะอ่าไม่ใช่ว่าไข่กระเทียมที่กินรักคอยปทางรักคอยปทางไม่ใช่ว่าคือขอยชื่อว่านี่กิกินน้ำกั้นนะนะกำยากเลยกินน้ำกันน้ำกันครั้นมากัะเข้ได้ได้โอไงเจ้าทีกินมากินกันเรื่องเจ้าแล้วไข่หิวหรือมากินน้ำกันเอ่ชื่อมากินน้ำกั้นเออชื่อว่าชื่อมากินเจ้าของอะไรแต่มากินอยู่ห้องงูเดี๋ยมูกินน้ำกันนี่นะ เยเนา่าอันนี้อันนี้ยังใครอยู่นี่เหมนถือรักฉุดยู้่าแบบโมบเห้ก้อนนะฝากแล้วฝากกอนเอาไปกินกันไปอันนี้าดแต่พูอันนี้ัตวนเดีหรอบ่ยังขาดยังขาดหมักน้ำหรออ่าล้วยมีธุเรียนียังขาดหมักน้ำเจ้าน่ะยังขาดหักน้ำยู้หรอ เอาบ่อเจอเอาบ่อหลามส่อนบนาแต่อได้มาช่มอมาเจอกันอกอยู่ไม่เืดเอว่าอยนี่นะอเล้วกินยูนิยูชอะสมุเตียงพอได้ัมุู่ชั้แเรามาคือของมันรุปม พออะไรกินเก็บถ้าได้กินเท็มเลยนี่หัวเชียงไงเหียนแล้ว่อยว่าอยู่เนาะ เหว่ยข้างๆคล้ายหม้อเ่อม้่อนีวนี่ัดเราเห็นนะโอก่งทุดพุ่นบาดเจงเ้พอมัมีความตุ่มบุฟฟอมันไม่นางเหออ่าเบ็นอกันเอโอเคโอเคสะเนอะอะโอเคพี่น้องไงทั้งปาต้นกคือได้แจ้งไปนั่นแหละเนาะแต่มีทางผู้ใหญ่จะดีเพิ่นอยู่คนละฝั่งทจเนาะยรมา ได้บ่ผมให้ซอยคาฮักษาทั้งล่องที่ไสรวมล่าง1 0 0บาทได้บ่บ่ใครมันบ่เบิดเทอะ้วกัวทังเมียบบ่หลายคนหลายเปียเพราะแวตำมนกันโยก หลายคนหลายคนคิดได้สอยกันเนาะเป็นยังไงแน่ามเนอ่ยรวมๆมาเสร็แล้วแต่สาน้องสิเใจ้นอ๋อลายเือนบทก็ได้ได้เก้าหมื่นไแล้วได้เก้าหมื่นแล้วน้อยคนทาเงินคนอะไรเนาะตัวไว้อยู่ในโน้ตบุ๊กติ ได้จึงมึนแต่ก็จะเริ่มือปุ่นนะคิดบด้เนากกัวแล้วกลัวแลเนาะเสริงเรือได้จชไปอ๋อจะได้ขึ้นที่ปุ่นะจะขึ้นบอกเป็นอยงไรดีแต่มันนอไปเนาะแต่บันนี้มื่อคือว่าเดินทางเื่อจับปเปินทางนี้แ่เมนร้อนี่แหละทั้งพาลูกพาเจ้ากับบ้านกับช่องนี่จะเป็นไป้า่เนาะ ามไง้กดไเร่อยนะก็ไปนะจ้าเจ้าเหาือกันเจ้าไว้ไว้เนาะเลยแค่บุเกน้ำานี่เนาะบุเกนแช้ๆนี่แหละมาเนี่ยเิดาุเกนกลางก็แค่ใช่ในกิพอเ้ียงนะโดนไลน์ได้ทีละดงงานน้ความหนักอ่าอ่าเนี๋ยเราเบนเราพินองเนาะ แา่คงยีล่ะพ่น้อกจากโรงพยาบาลแต่จะได้หาเมืองหาบันกันโงพยาานี่แไ้ปแลเนางเด้อพี่น้องเด้อขณะผู้เดยคนกระทำว่าโยมตู้รถไปบออาจารย์ฟังเบิ้งพี่น้องเห็นไหาเปิงไยหลายคนแต่มันจะบ้อมันจำกัดเนาะแม่้า่ันรถท้องรถตู้แม่ว่นนี่จะสือาติาพี่น้องคนไปซองคนจะจบแล้วเเห็นแล้ววอาไม่ได้สา พ่อบอแล้วพอแล้วเอื้อยแล้วบ่แม่บ่ไไปบ่ไไปบ่ยังโอ้ยมือยือนแล้วเอื้อยอี3คนก็บ่้เอแม่แล้วแม่ก็คือแม่ีใช่เด้เออๆแม่ๆเออแออ่ะไปอีกคนนึงอีกคนนึงเอื้อยอีกแม่นเป็น้ังยาังนแต่ว่ากานว่าตู้เพิ่นบ่เว่ามันก็ว่าเนาะ เห็นเราว่าเมื่อนั้นเมืปกระแจ้งนดีแล้วและปอยได้ทามาไปลงจากคนนาอเรว่ามีทางแม่น้องสินใจ้สักกะเรื่อยสักกพ่อลงน้ำใส่น้นเต็มผู้รบมาใดไปอะไรมากกับเต็มผู้รบ่เนาะมาวาเต็มแล้วอีกันริด้เนาะเยจะจังววากันี่จังกันนี่เื่อนเนาะ ตราเนี่ยเรามีทั้งเนี่ยจะดีเป็นเนาะที่ได้ส่งต่อมาโซยการศักษาทั้งน้องสิงไซเป็นจำนวนนึงนั่นเปนทั้งแบบดอมทั้งปลาได้ำเมไปน้าได้ไปนี่แล้วได้ขึ้นมีนะ มีถุงดำอยังไม่ได้แปค่อยเยกิันกว่าหาตันหายนมาีเนะเอาสั่งก็ได้ก็ไปได้นี่ลเจ้าเเรีบจำประเด็จไดูจำการเราจะจำเ่าเด็กโดนเร้กินะเนาะอันชื่นเนาอันนี้ก็เป็นตั้ง ซื้อเจ้าอ่อนละซื้อเตียงซื้อผอเตียงอ้าฟังใจอ่าเป็นใจส่งตกงมาสอยสายแ้องสีใสจำแบบง่ายๆได้นะง่ายด้วยเราเอาค่ายๆกันก็ผอเตียงเนาะอ่าจะได้ดำดังๆก็ผอเตียงแน่เนาอ่าดังก็เสียงเลยพี่น้องเลยเสียงในบ้านเนาะเอออ่าขัดจำบ้างยินดีด้วยเออนะขอบคุณในลายด้วทั้งผอเตียงเนาะโอ้โดี มีน้ำใจหเป็นกุศลเดี่พอเด้นเนาะคิดเจิร้านน้อยแล้วะเป็นพาตัดมันฝากเงินมาส่งส่งเงนพันบาทเนาะแล้วก็ให้พอแล้วครอบครัวอยู่อยู่ดีมีเงิน่พอเดิอไปได้บุญได้กุศลหลายลคนเก็บจปช่ยได้ค็ไมูจะหญ่ตัวมพปรันาสิิงได้พได้ทกคมากปรารถนาทุกสิงทุกประการเด้อพอเด้อหรับใหเงินหมื่นนอคือในเงินแสน แบนมาให้ได้กินให้ชิญให้ามาพานมาให้ยังมาเบียดได้เดียอย่างไรยังมมาใกล้เรื่อยๆนเป็นดุจการงานอะไรก็พอจะเริญๆดุเดือดเนน้อสีการงานตลอดไปเอตลอดไปได้เลือดเลือดเลือดโอ้ยแบ้แล้วมันตุ๋กินทอดเนาะมาถ่ายคลิปพุดจาคนกพูดจาคนแรกสวัสดีสวัสดีผมเป็นน้องผมไปเดี๋ยว เมื่อตู้ว่ะโอเคเนาะแต่บัวเตียงจะได้อกจะด้งบัเตียเปนสรี้วย้แจังไดกส็จกับร่างแข้งใจให้เนาะตั้งน้องเปินน้องไก่นมกตั้งบทเตียงเยอเตาไว้เนาะไม่อยู่เงินตายเาะน่มันห่วยอยู่เนาะบเตียงงหันกันวลีหละเนาะวิดไหมท่านนอนท่านเองจำทนได้อิ่มจังอาแล้ว

ทั้มาซูเป็นสะพานพุนห้พอเป็นแล้วอแล้พพออยู่ดีอยู่งอย่าเจ็บอย่จนลำลำเลยด้วยเ้อพอได้รวยสมบูรณ์ทีรงานนั้นแต่พอสกคนรสำเร็จตลอดปีและตลอดไปเนาะเออเอาสำหรับมีน่ก่อนพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณเนาะมัตูดขอบคุนไปแล้วพี่น้องสบายดีเลยดีไปพี่น้องไปมาเนอมาครครับแล้ว không subscribe cho kênh Ghiền đi Để không bỏ lỡ những video hấp đi